ครับทั้งหลักสูตรทางด้านการเงิน แล้วหลักสูตรเฉพาะอย่างที่อาจจะจัดขึ้น
ค่ะ
จัดขึ้นช่วยนะแทนแต่ก็เราจะเป็นคนบริหารจัดการแล้วก็รับภาระเองทั้งหมดนะครับโดยตลาดทรัพย์อาจจะช่วยช่วย ให้พนักงานให้คนมาช่วยแล้วก็เราก็มี วิทยาลัยตลาดทุนของตลาดทรัพย์เนี่ยซึ่งมี
ค่ะ
ศิษย์เก่า ซึ่งเป็นผู้เชี่ยวชาญเป็นนักการเงินมืออาชีพเป็น ซี อี โอ เนี่ยเต็มไปหมดเลยนะครับก็คงคงมาช่วยกันนะครับ
ค่ะ อ๋อคือมีบุคลากรพร้อมด้วยทรัพยากรก็พร้อมด้วยใช่ไหมคะ
กับ ทรัพยากรคงจะพร้อมบุคลากรก็พร้อมเหลือเพียงเรื่องจัดหลักสูตรให้ให้ให้เป็นที่
อ๋อ โอ้เยี่ยมเลยค่ะ
ต้องการของของภาคธุรกิจภาคธุรกิจจริงๆต้องมีการหารือกันแล้วก็ต้องมีการคุยกันกับผู้เชี่ยวชาญใน
อืม
ทั้งสองด้านเนี่ย
ค่ะ
ให้ชัดเจนว่าต้องการอะไรในขณะนี้แล้วก็ในอนาคตครับ
อืมอาจารย์คะทราบว่ามี เอ็ม บี เอ แล้วก็มี ไอ เอ็ม บี เอ ที่เป็นหลักสูตร International ใช่ไหมคะ
ครับครับ
มีการเรียนการสอนที่แตกต่างกันยังไงคะอาจารย์
คือหลักสูตร อินเตอร์หรือ ไอ เอ็ม บี เอ ของเราเนี่ยเป็นหลักสูตร
ค่ะ
ก็ความจริงอายุไม่มากก็หนึ่งสองห้าสี่หกนะครับก็ตั้งขึ้นเป็นครั้งแรกอันนั้นจุดมุ่งหมายก็มีมีสองอย่างด้วยกัน
สี่หก
อย่างแรกคือว่าอยากให้นักเรียนไทยเนี่ยมีโอกาสเรียนเป็นภาษาอังกฤษ เพราะว่า
อืม
จะได้มีความรู้ภาษาอังกฤษเนี่ย ดีขึ้นคือนอกจากได้ความรู้ทั้งใน
ค่ะ
เอ็ม บี เอ แล้วเนี่ย ก็ยังได้ความรู้ด้านภาษาอังกฤษดีขึ้นไม่ต้องไปเรียนที่ต่างประเทศ
อือฮึ
เพราะหลายคนก็ไม่พร้อมต้องทำงานทำการอยู่ แล้วก็เป็นที่ยอมรับว่าภาษาอังกฤษตอนนี้มันเป็นเรื่องสำคัญ
ค่ะ
เรื่องจำเป็นถ้าใครมีภาษาดีเนี่ย ก็มีข้อได้เปรียบทางด้านธุรกิจ
อืม
ทางด้านอาชีพทางด้านอนาคตเนี่ยมากมาย
ค่ะ
เพราะฉะนั้นเราคิดว่าถ้านักเรียนไทยมีโอกาสเข้าไปอยู่ในกลุ่มของคนที่พูดภาษาอังกฤษ
อือฮึ
ใช้ภาษาอังกฤษเป็นหลักเนี่ย ก็จะได้เปรียบกว่าคนที่เรียนภาษาไทยล้วนๆและขณะเดียวกันก็ไปเจอชาวต่างชาติที่เรียนอยู่เนี่ยก็ทำให้มีเครือข่ายกว้างขึ้นมีความกล้าในการพบกับชาวต่างชาติในการคุยเพราะถ้าไปทำธุรกิจเนี่ยก็ไม่ต้องไปกลัวคนต่างชาตินะครับ
ค่ะ ค่ะ
หรือว่าไม่ต้องกลัวฝรั่งไม่ต้องกลัวคนต่างชาติไม่ต้องกลัวพูดภาษาฝรั่ง
อือฮึ
เพราะเรานี่มักจะไม่ค่อยเก่งภาษานะเจอ
ค่ะ
ภาษาฝรั่งเขาก็ อายแล้วก็พูดไม่ออกนะครับ
อืม
อันนี้ก็ไม่สอดคล้องกับความเจริญของเศรษฐกิจของประเทศเราที่ ถือว่าตอนนี้มันเป็นระดับชั้นนำอันหนึ่งของของโลกแล้วถึงแม้จะมีปัญหาการเมืองบ้างเล็กน้อยๆเนี่ยไอ้พื้นฐานมันก็ยังเป็น
ของโลก
ได้เป็นแกนหลักของอาเซียนอยู่แล้วก็เป็นจุดที่ทั้งทั่วโลกถือว่าเราเนี่ยเป็นแกนหลัก
อืม
ของเซาท์อีสต์เอเชีย
ค่ะ
ในขณะนี้เพราะฉะนั้นถ้านักธุรกิจไทยเรียน เอ็ม บี เอ ที่ใช้ภาษาอังกฤษแล้วเนี่ย มันคงจะมีความ ความกล้า
ค่ะมากขึ้น
ทั้งในเรื่องของวิชาการและในเรื่องของภาษามากขึ้น แต่อีกอีกอย่างอีกอีกวัตถุประสงค์หนึ่งที่ที่ที่ตั้งไว้แล้วก็ขณะนี้ก็มองเห็นว่ามันเกิดขึ้นอย่างมากมายคืออยากจะ ให้ที่นี่เป็นที่ที่นักศึกษาต่างชาติเนี่ย มาเรียน มาเรียนหนังสือ
อืม
นะฮะ การเรียนหนังสือที่ไหนก็ตามเนี่ยมันสร้างความเชื่อมโยง
ค่ะ
ไปยังประเทศนั้นนะครับผมเรียนที่อังกฤษตั้งแต่เด็กนะ
อืม
ผมก็มีความเชื่อมโยงไปที่อังกฤษมีความคุ้นเคย
ค่ะ
มองอะไรเห็นไปก็มีความนิยมชมชอบเรียนที่อเมริกาก็เหมือนกันก็มีความเชื่อมโยง นี่เมื่อปริเขานักเรียนต่างชาติเรียนเมืองไทยมาจะมาจากฟินแลนด์มาจากแคนาดาจากอเมริกาจากแอฟริกาจากประเทศแถวนี้เนี่ย
ค่ะ
มันจะมีความเชื่อมโยงมีความเข้าใจ เป็นเครือข่ายที่กว้างขวาง แล้วก็ปรากฏว่าตั้งแต่เปิดหลักสูตรมาจนถึงบัดนี้เนี่ย ก็เห็นชัดเจนว่าไอ้ความนิยมของต่างชาติเนี่ยมันเยอะขึ้นอย่างชัดเจนเลยเพราะว่าใน ครั้งก่อนๆเนี่ยครั้งแรกๆเนี่ย
ค่ะ
นักเรียนไทยส่วนใหญ่เลยในชั้น <laughs> ที่เหลือก็เป็นนักเรียนชาวชาวจีนซะเยอะ
ค่ะ
นะครับ เดี๋ยวนี้นี่ นักเรียนไทยนี่เป็นส่วนน้อยละ
อ๋อ
ที่เหลือนี่เป็นนักเรียนต่างชาติ แล้วที่ปรากฏเป็นสิ่งที่ น่าสังเกตมากคือว่าไอ้การที่เราจะเป็น เป็นฮับของอาเซียนเนี่ยแล้วการที่เราเป็นประเทศผู้นำ
อืม
ประเทศของอาเซียนเนี่ยเป็นจุดดึงดูดให้คนมาเรียนเยอะ
ค่ะ
เขาอยากจะมาเรียนว่า ทางเราในเอเชียเนี่ยทำธุรกิจยังไง
อ๋อ
แล้วทำไมทำไมเมืองไทยมันถึงมีความเจริญค่อนข้างรวดเร็วทั้งที่อายุของประเทศก็ไม่ได้
ไม่มาก
มากมายนักนะฮะ แล้วก็เราก็เพิ่งจริงๆก็เพิ่งเริ่มเป็นประเทศที่ มีความเจริญทางเศรษฐกิจเนี่ย สักสามสิบปี ตั้งแต่ปีหนึ่งเก้าแปดศูนย์เนี่ยนะเรานับได้ว่าเราเปลี่ยนแล้ว จากประเทศเกษตรกรรมเป็นประเทศอุตสาหกรรม
ค่ะ
แล้วก็นาชาติเองนะนาชาติ <laughs> ช่วยเยอะ
อืม
<laughs> กระตุ้นให้เกิดขึ้นเยอะ เพราะฉะนั้น ทุกคนก็อยากจะเรียนรู้ว่าเรานี่ทำ ทำทำยังไงถึงเป็นอย่างนั้น
ค่ะ
ผมก็คุยกับนักเรียนที่มาจากยุโรปโดยเฉพาะจากฟินแลนด์เขาบอกเขามาเรียนเนี่ย ก็อยากจะรู้ว่าเราทำอะไรที่นี่
อืม
มีการทำงานยังไงมีความคิดยังไงมีสิ่งแวดล้อมยังไง
อืม
แล้ว ตัวอย่างของธุรกิจไทยที่ประสบความสำเร็จเนี่ยเป็นยังไง
ค่ะ
นะเขาไม่อยากไปเรียนที่อเมริกาเพราะว่าอเมริกามันก็อาจจะเป็นเป็น เรื่องที่ไกลตัวไปเยอะเพราะว่า
อืม
อเมริกาเจริญเกินไปบ้างเนี่ยก็ไม่อยากไปเรียน แต่ที่ที่ชัดเจนคือตอนนี้มีนักเรียน นอกจากชาวจีนโดยเฉพาะที่มาจากกวางสี
ค่ะ
จากยูนานซึ่งเยอะมากในช่วงต้นเนี่ยตอนนี้ก็มี มี ชาวกัมพูชา
อืม
<laughs> เยอะมาก <laughs> เยอะมาก
เพราะอะไรคะเขาเขาเห็นโอกาสทางการตลาดหรือว่ายังไงคะอาจารย์
เพราะว่าเขาเขาเห็นอย่างที่เราไปฟังประเทศไทยก็จะเป็น เป็นเป็นแกนของอาเซียนแล้วพวกนี้เขายิ่งมี
อืม
เอฟ ที เอ ด้วยเนี่ย
ค่ะ
การค้าขายกับเมืองไทยมัน มันทำ
อ๋อ
ทำได้ง่ายไม่มีภาษีแล้วก็ยิ่งจะเป็นฮับเป็นแกนของทุกอย่างการขนส่งการเงินนะฮะ เพราะฉะนั้นเขาก็มาเรียนที่นี่เพื่อจะมี connection โยงไปกับกับ
เพราะว่าเราจะมีการเปิดเสรีทางการค้าขึ้นมาด้วย
เปิดแล้วเปิดแล้วตั้งแต่
เปิดแล้วด้วยอ๋อ
ตั้งแต่ต้นปีที่
ค่ะ
ตั้งปีนี้ แล้วก็ในปีสองศูนย์ หนึ่งห้าเนี่ย
ค่ะ
ก็จะเรียกว่าค่อนข้างสมบูรณ์เลยนะครับ
อืม
ก็มาดูกันที่ปรากฏว่าชาวลาวชาวชาวกัมพูชามาเยอะมาก
ค่ะ
ตามด้วย ด้วยด้วย ด้วย
จีนเหรอคะ
ด้วย เขมร <laughs> โทษ
อ๋อเขมร
ลาว
ลาว
ลาวแล้วก็เวียดนาม มากันเยอะเยอะมากนะ แล้วก็สิ่งที่ชัดเจนคือทางฝั่งตะวันตกออกไปเนี่ยพม่าบังกลาเทศเนี่ยค่อนข้างมากบังกลาเทศนี่เป็นประเทศที่ชอบเมืองไทยมาก
ค่ะ
เราก็มี มี นักศึกษาแล้วก็ มีคนที่สนใจจัดการส่งนักศึกษามาเนี่ย บางประเทศเขามีความรู้สึกเมืองไทยเป็นเมืองที่ที่เป็นมิตรแล้วก็เขาอยู่ได้ ด้วยความสบายใจนะครับก็มากันเยอะ
อืม
แล้วหลายคนที่เรียนไปแล้วเนี่ยกลับไปทำงานในกัมพูชาก็ดีในลาวก็ดีในบางประเทศก็ดีเนี่ยเริ่มมีตำแหน่ง
อืม
หน้าที่
ค่ะ
<laughs> เป็นที่รู้จักกัน ก็ได้ตามกันมา แล้วยิ่งตอนนี้ แอฟริกามาเยอะ นะแอฟริกาเยอะมากทั้งแอฟริกาเลยไนจีเรียก็เยอะจากกีนีประเทศที่พูดฝรั่งเศสก็มานี่เพราะฉะนั้นมันก็พูดกันไปว่า ประเทศไทยเป็นที่น่าสนใจอันนี้อาจจะโยงกับส่วนบางส่วนที่เรา เสนอจากมหาวิทยาลัยสยามด้วยเหมือนกันแต่ที่ที่ชัดคือว่านักเรียนไทยน้อยลงแล้วเป็นส่วนน้อยส่วนใหญ่มาจากต่างชาติ
ค่ะ
แล้วก็เป็นกลุ่มใหญ่แล้วก็จากแอฟริกานี่มาเยอะขึ้นเพราะว่าเขาเคยเรียนแถวรามคำแหงอะไรเนี่ยตอนนี้ทางนี้ก็ มันถูกตะตังก่อนด้วยนะความเป็นอยู่แล้วก็ไม่ไม่พลุกพล่านมากแล้วก็มีคนหนึ่งมาก็ตามกันมา
ค่ะ
นักเรียนแอฟริกามากันเยอะ แล้วที่ที่จะมาเป็นพิเศษใน ในภาคการศึกษา ถัดไปก็คือจากอินเดียเพราะเราไปเซ็นสัญญาไว้กับอินเดียที่จะส่งนักศึกษามาเรียน เรียกจอยโปรแกรมเขาเรียนที่นู่นหนึ่งเทอม
อ๋อ อ๋อมีการแลกเปลี่ยนกันด้วยเหรอคะ
เขาเรียนนู่นหนึ่งเทอมอ่าแล้วก็จะเรียนที่จนจบ
อ๋อค่ะ
นะครับอันนี้ก็
อืม
ก็ก็ เริ่มอย่างจริงจังแล้วก็เขาก็เขาก็เริ่มที่นู่นแหละ ในเทอมที่ถึงเนี่ยนะครับ ก็จะมีจำนวนที่ค่อนข้างสม่ำเสมอยี่สิบ สามสิบมาเรื่อยๆ ก็ก็จะปรากฏว่า เพื่อนบ้านเราเนี่ยมาเรียนที่นี่กันเยอะ
ค่ะ
เพราะอย่างที่เล่าให้ฟังทีแรกว่าเราจะเป็นเป็นฮับของอาเซียน อันที่สองคือว่าที่มหาวิทยาลัยสยามนี่ เราไม่คิดสตังค์แพง คิดสตังค์
บอกได้ไหมคะว่าเท่าไหร่
ถูกมาก คือหลักสูตรไทยกับอินเตอร์เนี่ยราคาเท่ากัน
เท่ากัน
เท่ากันหลักสูตรไทยนี่ทั้งหลักสูตรหมดเลยทุกอย่างรวมทั้งตำรา
ค่ะ
ภาษาอังกฤษฟรีทุกคนทุกวิชาเนี่ย แสนสี่หมื่นเจ็ดพัน
ถูกมาก
ถูกมากครับ ถูกมากหลักสูตรอินเตอร์ก็เท่ากัน
ค่ะ
แต่หลักสูตรอินเตอร์ที่เรียนน้อยกว่าสองวิชา